รถที่เป็น สตาร์ทมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเกียร์หรือรถสายพานเนี่ยเวลามาฟิตชุดหัวมาผ่าเครื่อง ชุดใหญ่ จะชุดบนหรือชุดล่างที่มี ก้านด้วยนะครับ ทุกคันผมจะรื้อ เช็คสภาพภายใน ทำความสะอาดทุ่น หล่อลื่นหัวท้าย เช็คถ่านไปในตัวเลย เพื่อป้องกันงานตีกลับ เวลามาฟิตเครื่องใหม่เครื่องมันต้องแน่นกว่าเดิมนะครับมันสมบูรณ์กว่าเดิม แล้ว ตัดปัญหาที่ว่าเวลาลูกค้าเอาไปแล้ว สตาร์ทมือติดยาก ด้วยมอเตอร์มัน ไม่มีแรงหรือกำลังน้อยนะครับ ทีนี้ถ่านสกปรกทุ่นสกปรกเนี่ย มันก็ทำให้ตัวมอเตอร์เนี่ยไม่มีแรงได้ บางทีฝุ่นเยอะหรือถ่านบาง ก็ทำมันไปซะทีเดียวนะครับงานมันจะได้ไม่ตีกลับมา จะได้จบๆเลย ก็ คันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ จะมา เปิดดู ก็ถ้ามันยังหนาอยู่นะครับถ้าถ่านยังหนาอยู่ก็ทำความสะอาดหล่อลื่นประกอบกับ แต่ในบางคัน มันจะมีซีลรั่วด้วยนะครับรั่วผ่านแกนตัวนี้เข้าไปด้านในนะครับ ถ่านจะเต็มไปด้วย คราบน้ำมันแล้วก็ฝุ่นนะครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้ว่าจะเป็นยังไง คันนี้ดูแล้วยังแห้งดีนะครับ ถ้าคันไหนซีลรั่วเนี่ยด้านในเนี่ยมันจะมีซีลนะครับ ชุดนี้จะสกปรกมาก ตัวนี้ก็โอเคอยู่แต่ก็ทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดเข้าไป ต่อมาเดี๋ยวมาดูถ่านกัน แม่เหล็กก็ ไม่หลุดนะครับ มาดูชุดถ่าน ถ้ายังโอเคอยู่เราก็ประกอบกับทำความสะอาดนะครับแต่ถ้าเราวัดถ่านดูแล้วเนี่ยอยู่ในค่าจำกัดการซ่อมที่จะต้องซ่อมเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้นะครับเนี่ย เราจะวัดดูความหนาเขาจะมีสเปคอยู่ว่าหนาประมาณนี้ ต้องเปลี่ยนหรือเปล่านะครับวัดเทียบสเปคดูมันจะมีความยาวอิสระของ สปริงนี่สปริงนี่ก็มีสเปคนะครับ มีหดด้วย ว่ายุบลงมามากน้อยแค่ไหน แล้วก็ความยาวแปรงถ่าน ตัวนี้ บางเกินไปไหมนะครับ จุดนี้เราก็ เช็คไปพร้อมเลย จะได้ไม่ตีกลับมานะครับว่าทำไมตอนยังไม่ฟิตเครื่อง สตาร์ทมือติดนะครับ พอหลังจากนั้นมาสตาร์ทมือติดยากเครื่องเหมือนไม่อยากจะหมุนนะครับ ก็ตัดจบปัญหาไปตั้งแต่นี้เลยนะครับ